เกดเทศถึงเรื่องความดีคนดีทำง่ายคนชั่วทำายากความชั่วคนดีทำทำายากคนชั่วทำง่ายให้ฟังอีกเพราะวันก่อนนั้นเทศนิดหน่อยแล้วก็แล้วไปวันนี้จะ เพิ่มเติมอีกคงไม่เบื่อผู้ฝังกระคมจะไม่เบื่อเพราะนักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยมันเบื่อคำสอนของพุทธเจ้าอันนี้ก็คำสอนพระองค์เองคนที่ชอบใจ ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งฟังเท่าใดก็ยิ่งทราบซึงเขง้าไปเพราะธรรมะคำสอนสองมากเก็นของเบือ่อคนที่เบื่อคือคนไม่ชอบนิสัยของคนที่ชอบแล้วย่อมชอบใจยอยู่เสมอฟังเวลาใด ชื่นใจเสมอทราบซึ่งเขถึงภายในใจธรรมะลองคิดดูเถอะฟังทีหนึ่งแล้วฟังที่สองก็ยังดีอยู่เหมือนเก่ายังได้ความลึกซึ้งเราไปเว่าเก่าผู้ที่ฟังเป็นต้องเป็นอย่างนั้นถ้าฟังไม่เป็นก็เบื่ออย่างความดี ที่จะอธิบายต่อไปนี้ความดีที่คนดีทำได้ง่ายแต่ความชั่วทำด้ยากพระนิสัยของคนดีมีมาแต่เบื้องต้นมันเป็นพื้นฐานแต่ต้นมาแล้ว พอต้องพอพูดถึงเรื่องความดีก็ทราบซึ่งเราถึงใจยง่ยมไม่เบื่อหน่ายคนที่นิสัยเป็นเช่นนั้นด้วยอำนาจกุศลผลหลังกุกก็ว,ว่าได้หรือด้วยการศึกษาดีอบรมดีง่อม เข้าใจในธรรมะที่เป็นของดียิ่งฟังเขาท่าแถ็ยิ่งทราบซึ่งยิ่งพิจารณาเขาไดกเ็นยิ่งถึงใจเมื่อมันถึงใจก็ฝังอยู่ในใจนะนะั่นแหละความดีในทีน่ดีพูดกันง่ายๆความดีนั้น ถ้าพูดทั้งเป็นภาษาบาลีเรียยวกู้สนหรือบุญความดีความชอบมันเรียกว่าบุญเรี่ยกู้สนบุคคลที่มีนิสัยเช่นนั้นแล้วย่อมพักไปแต่กูศสนกูศโลแปลว่ากูศสน ผู้มีความฉลาดกุสโลแปลว่าผู้มีความฉลาดในอุบายต่างๆเพื่อความเจริญม่องามของตนอย่างการคุศลที่ทำทำอยู่ทุกวันทุกวันไม่มีเบื่อมีมากก็ทำไปมากมีน้อยก็ทำไปน้อย ว่าถึงเรื่องกุศลนวไม่เบื่อจะทำบุญส้นฐานได้ประการต่างๆก็ไม่เบื่อว่าถึงเรื่องการรักษาสินหาสินแตกมันก็ไม่มีเบื่อชินไม่ได้เบื่อคนทานไม่ได้เบื่อคนคนนั้นดังหากมันไม่ถึงสินยังทานมันยังค่อยเบื่อ ทำสมาธิเพราวานาก็ไม่มีเบื่อ,อยิ่งทราบซึ่งเข้าถึงจิตถึงใจทำใจให้เบิกบานห่องแผ่วเกิดดูปายปัญญาก่วงขวัางจิตใจที่หดโหูก็เลยเบิกบานขึ้นมา จิตใจที่เศร้าหมองก็เลยพองใสขึ้นมากุศลทั้งหลายเป็นอย่างนั้นกุศลนี้ท่านพูดถึงเรื่องกุศลเจตนากุศลในจิตกุศลการบุญการกุศลทางบุญในการทําบุญงปวงหมดเกยวกุศลนั้นการรักษาศีลก็เรียกวกุศล การทำสมาธิเพานาเขาเรียกกุศลปัญญาอบายต่งตางๆเขเรียกกุศลตลอดทั้งว่ากลน,นิาพานก็จัดเป็นกุศลทั้งนั้นกุศลมันก้างควาว่าถึงบุญกับกุศลมันต่างกัน ันอินชั้นโทมอยู่บนโลกุตธรรมยิ่งเหนือโลกครั้งอีกน,นั่นในกุศลผู้อีกสั้นหนึ่งว่าความดีคนดีทำง่ายความชั่วคนชั่วทำได้ยากแต่คนชั่วคนดีทำยากคนชั่วทำได้ง่าย พูดง่ายๆอย่างใกล้ๆคนที่เกิดมาต้องมีบุญมีคุณแจกกันละกันในโลกอันนี้ถ้าหากว่าเกิดมาพูดคนเดียวแล้วจะอยู่ไงได้อยู่ไม่ได้เราแล้วไม่เกิดซ้ำอีกคนเดียวไม่เกิดซ้ำอีก มันต้องมีบิดามดารดาจึงเขาเกิดมาเกิดอึื่งมันก็สองลูกสองเอสองคนสามคนมาหลานเหลนมานก็ตลอดว่วงทวงเข้าไปอนคนที่เกิดมาอยู่ด้วยกันนั้นร้วนี้จะมีคุณแก่กันด้วยกัน คนที่ไม่คิดถึงคุณของการรายกัรน,นัน้นนั้นก็จมอีกแล้วมันจมอยู่ปกปิดไว้อีกไม่มองเห็นคุณแม้แต่ตีดามันดาก็ไม่มองเห็นคุณ,นนค,ณคนเราเกิดขึ้นมาอย่างน้อยที่สุด ก็เป็นเพื่อนมนุษย์ดดวยกันการทามาค้าขายการหาอยู่หาชินแลกเปลี่ยนซื้อขายซึ่งกันและกันล้วนแต่คนสองคนขึ้นไปอย่งนั้นแะเป็นตลอดทุกคนหมู่มากแสงข้ามีการแลกเปลี่ยนซื้อขายทามาหากินต่อกันตปไดใด ถ้าหากว่าไม่มีคุณไม่เห็นคุณของกันแล้วหมดท่าอยู่ด้วยกันก็ไม่คิดถึงคุณอ,อไม่คิดถึงบุญคุณของกันเละกันโดยเฉพาะคือบิดามดาที่ให้กำเนิดเกิดเราแล้วเกิดขึ้นมาได้ชื่อว่ามีบิดามารดาคนเดียวไม่มีถึงสอง ที่จะได้เกิดมาเป็นก้อนใน,นตัวนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเลือดเนื้อของวิดามันดาเกิดมาก็ทั่งเติบโต,ตเลี้ยงใหญ่ในการศึกษาเราเรียนเป็นปูกเป็นคนธรรมากินอาชีพเลยเรียงตัวคุ้ม วิดามันดาไม่ได้เรียกร้องเอาเลยทุนรอนที่ให้ไปตั้งแต่เกิดก้อนเลือดก,ก้อนเนื้อของวิดาทั้งตนทั้งตัวนั้นก็ไม่ได้เรียกร้องเอามีแต่ถมให้ทุกทีไม่ได้ขนให้ทุกทีให้อาหารการกินให้เครื่องหนุ่มของมหมในการศึกษาเราเรียน จนกระทั่งแต่งงานแต่งรูปแต่งเมียให้เขาไม่เคยจะไปเรียกร้องก็ทั่งมีลูกมีหลานยังไม่นำมซ้ำตามรักษาให้จนกระทั่งลูกอีกซ้ำในลูกมาแล้วก็ เอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงซะอีกเป็นหนี้ตลอดเวลาหนี้โดยที่ไม่คิดคาดเอาสักนิดเดียวเลยไม่คิดจะเอาคืนมาเลยแม้ที่สุดทำมาให้กินจเจริญรุ่งเรือง ถ้ามีเงินร่ำเงินเดือนก็ตามเถอะพ่อแม่ไม่คิดจะเอาสักนิดเดียวของลูกกลัวจะลูกจะไม่มีกลัวจะลูกจะไม่รวยอดทนกระทั่งการอยู่การกินทุกสิ่งทุกอย่างสะสมมาให้ลูกให้เต้า คุณของบิดามารดาเสียงแค่นี้แหละมากมายเหลือที่จะธนานานับบนบด้ยายจกนกระทั่งแต่วันเกิดจนวันตายก็มีที่สิ้นสุดคุณของบิดามารดาหากว่าใครไม่มีบุตรไม่รู้จักคุณว่าบิดาคือมีคุณยังไง ผูช้ชายถ้ามัมีไม่ได้แต่งงานไม่มีภรรยาแล้วไม่มีลูกก็ไม่รู้จักคุณฟ้องดีดาคือต้องรับภาระทุกอย่างว่าโอ้บีดาบันดาของเราดีดาของเรามีภาระอย่างนี้รับภาระอย่างนี้ ผู้หญิงถ้าหากก็มีสามีก็มีลูกเขาไม่รู้จักรับภาระไม่รู้จักธุระของมารดาถ้าหากคนใดยังไม่มีบุตรย,ยังไม่มีสามีก็ยังไม่รู้จักคุณของมารดามีตัวอย่างอย่าง,างครั้งพระเจ้า ให้ชาติตรูกำลังคึกขนองคิดอยากจะ,สะเสวยราดอาศัยการชักชวนพระเทวทัตให้ข่ามาให้ข้าพระราชธิดาคือพระเจ้าที่สามเสีย,ยจะได้เส,ยสเวยราชแทน ส่วนเราก็จะฆ่าพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะจะเป็นพระเจ้าแทนโน่นอะความคิดใหญ่ถงฐานพระพุทธเจ้าไม่ใช่การตกแต่งเราเมื่อไรถาเทวทัตลูกจิตของพระพุทธเจ้าแท้ๆคิดขนาดนั้นมันน่าอเนจนนัาไม่ใช่หน,น้อย พระเจ้าสัต์าติตรูหลงเชื่อพระเทวทัตเมื่อจับพระราชธิดามาทนทุกข์ทรมาณให้เอาไว้ในในเรือนจำให้มันดาไปส่งเข้า อยู่นานมากก็ยังมีชีวิตอยู่ถามเขาว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมสิดาของเรายังมีอยู่เอาข้าไม่ส่งเข้ามาพิดาไปมาดาไปส่งเข้ามารดาอุตสาเข้าใส่มวยผมไปเอาเข้าใส่มวยผมไปอยู่ว่านานมาถามว่าเป็นยังไงสิดาของเรายังมีชีวิตอยู่ไหมยังมีชีวิตอยู่รู้จากว่ามันดาซุกจสมวยผมเข้ามวยผมไป จะให้ธานให้สวยห้ามคนที่สุดต้มเข้าเปียกเปียกแล้วทาตามตัวนั่นให้ถึงให้พิดาให้สดาลัามีเดียทามยังมีชีวิตอยู่ไหมเออนต่อมายังมีชีวิตอยู่ถาม่าดาจ,จะไ ไอ้ราชบุรุษที่รู้จักว่ายังมีชีวิตอยู่มันดาในบิดาของผมห้ามไหมเด็ดขาดไม่ให้ไปหาในพระหาตัวเจ้าพีสานก็เดินย่ำโลมอยู่อยู่บนยอดเขาถามเขาว่าเป็นยังไงเวลาบิดาของเรายังยังมีชีวิตอยู่เลย,ยังสม เขามีี้โกนไปเชื่อป่าเท้าฝ่าพระบาทของเขาพระเจ้าวิสามนมันเคลรอไปราดจนกระทั่งสิ้นไปชนในวันชิ้นไปชนนั่นแหละพระราชรบุตรของพระเจ้าอาชาติศัตรูเกิดในวันนั้นพม,มาทั้งหลายยังปึกษากันว่า เ้าเรื่องนี้ไปการาบทูลเจ้าท่าตะเสวอยังไงดีเอาเรื่องพระราชิดาชินประชนการาบทูลก่อนหรือรว่าจะเอาเรื่องพระราชุตรประสูตธมีคนหนึ่งบอกว่าเอาเรื่องพระราชุตรจะกราบทูลก่อนพอเรื่องพระราชุตรจะกราบทูลว่าวันนี้ พระราชบุตรของพระองค์ประสูติแล้วรูปส,สวยสดงดงามพร้อมวยลักษณะทุกประการสมควรที่ได้ร,รับเป็นราชายาเกิดตื้มปีสีในโนัมเขาถาดหาประมาณไม่ได้เนี้มาดีคนหนึ่ง เเรื่องพระราชฎิิดาชินไปชนไปกราบทูลบอกว่าพระราชฎิีดาของของค์ชินไปชนแล้วสลดสังเวชจนกระทั่งไม่หาที่สุดไม่ได้โอ้โหจิดาของเรารักเรานี่ขนาดไหน เราลักบูตรขนาดนี้ลากธีราดาจะลักเราถึงขนาดไหนกันใน้ความสรุตสังเวชมากที่สุดวันหนึ่งยิงถามพระราชมาันดาราธีดาลักมองฉันขนาดไหนพระราสมาันดาบอกว่รราขอร,รักเธอ ขาหนึ่งเป็นสีที่ไหนก็ไม่ทราบครัเป็นสีน้ำหนองอะไรมันไ่หนองจนก็ทั่งตึงตึงกระเจงที่ไม่ยอมให้หมอหมอป่าราชเทวิดาวุาสตรจูบพะโอดจูบสีนั่นเอาน้ำหนองออกขนาดนั้นเทือโอ้โหย มัดจลดสังเวชใจอย่างมากที่สุดในตอนหลังครั้งหนึ่งนานมาแล้วไปเฝ้าพระเดชเจ้าอายตอนนี้อายพระพุทธองค์จะเข้าไปวัดกับตัวและอายที่สุดวันหนึ่งผมมราลพัด ในกลางคืนวันนั้นพระเจ้าสนดินอาชาติสูรนั่งไปชมอยู่ห้จันทร์ยเลิกเจ้นดวง้องใสสะอาดคิดถึงเกิดเราจะไปให้ง้า้ดีวันนี้จะไปเอายกทัพไปลบศึกเมืองใดจะดีหรือไปที่ไหนจะดีต่างองค์ต่างคนก็ เขามาับทุนด้วยประการต่างๆไปลบเมืองน,นั่นเมืองน,นี้ต่างองห์อราชวนให้ไปหาอาจารย์ห้องตนที่เป็นคนมีชื่อเสียงโด,ด่งดังทุกคนฟังทุกคนทุกคกำรงมาแล้วพัดเขาบอกว่าไปหาองค์ถืออยู่นี่ก็ใกล้นี่ไม่ไกลหรอก ชอบจักไปก็ไปจรงไปในกลางคืนเข้าไปในวัดมานเวกสงบสงัดเอ๊ะกมาแล้วพัดอีกหลอกแล้วมาตรงไปชนเอามามาคาแล้วมั้งสันเพื่อนตกใจก็อมอาแล้วพัดก็บอกว่ญญาอยากกลัวเลย ถ้ากองไม่หลอกโองมากรุมาทหารก็มาโองไปชนเราเดี๋ยวไปก็เจอะองหรอกะองคงเดินยมโกมอยู่คือจะแฮมโองก็เ,มมกเลยเข้าไปหาะอง์องเทศนายฟังทั้งกลัวก็แสงกลัวทั้งอายก็แอาย ในวันนั้นเทศนาอย่างยืดยาวให้ฟังเรื่องคุณบิดามารดาพระเจ้าศัตรูพระชาติศัตรูสลดสังเวตถ้าหากไม่ฆ่าบิดมาร์บิดาเสด็จะได้เสเ็จของคนนิพพานแต่วันนั้นอาศัยการทำกรรมหนักที่พุทธถึงฆ่าบิดา จึงไม่ได้สําเร็จมาผลนิพพานเพียงแต้เกิดศรัทธาเรื่องใจต่อามาจึงพงนิพพานในจึงเป็นสาธนูประทรมยกสังขายยานายครั้งที่แรกอันนี้ยืดยาวพูดไปเรื่องคุณของผู้มีคุณย่อมอ้คนผู้มีคุณแก่ตน ยอมทําคุณสนองตอบแทนกตตัญญูก็ตเวชิตาเป็นเครื่องหมายของนักปราชญ์ถ้าหากไม่คิดถึงบุญคุณของกันและกันแล้วคนเราก็จะเป็นตัจแกพวกหนึง่งไม่ใช่มน,นุษย์แต่ด้หากว่าคิดถึงบุญคุณของผู้มีคุณ จึงค่อยทําคุณงามความดีอันนี้เรียกว่าตอบแทนซึ่งกันและกันในวัฏฏะรสงสารเวียนว่ายแต่เกิดมันต้องคิดถึงบุญคุณของกันและกันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาพวกเวียนไปไปมา,มาไม่มีที่สิ้นที่สุดแต่ว่านั่นก็เป็นปัจจัยการสร้างคุณงามความดี สตวเวทีตอบแทนบุญคุณผู้มีคุณเป็นปัจจัยให้ส่งเสริมไปสู่มรรคผลนิพพานได้เหมือนกันพื้นฐานมีอย่างนี้มันไม่ค่อยเป็นไปเรื่อมรรคผลนิพพานถ้าไม่มีพื้นฐานประขาดตอนหมดท่า แล้วจะทำคุณงามคนดียังไงได้อย่างตัดที่ไม่มีความรู้ไม่มีก,ตกตววัตันิูวกัตเวทีตอบแทนเพื่งกันแลบกันเป็นอภิพภาบุคคลคือไม่สามารถจะได้สร็เของคนนนิพพานได้กตเวแกัตันตววิูวกัตตเวที เป็นเครื่องหมายของคนผู้ดีต้องยึดหลักน,นิพน,นี้เป็นเกณฑ์จรงทั้งหมดที่อธิบายมานะั้นบุญก็ดีกุศลก็ดีที่อธิบายบุญนั้นพูดทั้งเรื่องไอ้กามาอาฆาตจอมกุศลเรียกว่ากามอาฆรตจอมกุศลนันนน้นเรียกพูดทั้งเรื่อง ในขามอาไจรรด้วยรูปอาไจรด้วยโลคุณดอนด้วยเรียกว่าเหนือโลกก่อนมารวมในกะตนันญวกตเวทีนี้เหมืนกันทำทั้งหลายนั้นถ้าหากพูดกงก่วงก็เป็นก้วง,วง,วงมันพูดรวมเข้ามาแล้วอยู่ที่หัวใจของคนคนเดียวน่ะอันเดียวน่ะ คือหัวใจคนเดียวนั่นสร้างความดีอะไรทั้งออกจากหัวใจทางนั้นถ้าใจเป็นกุศลนะก็เป็นกุศลตลอดเวลาถ้าใจเป็นกุศลนะก็ไม่เกิดพระพุทธเจ้าท่านเทศนาลงมาให้รักษาหัวใจของตนคนเดียวไม่รักษาอื่นธรรมะ ข้างตอง,งะพาวปุจ้ารวมมาที่หัวใจคือแก้ที่หัวใจบำารุงที่หัวใจให้เกิดที่หัวใจนั้นถ้ามันมีใจก็แล้วหมดท่าคนเราทําอะไรไม่ได้อีนนี้หากมีใจอยู่ยัง่อยทาดีทาชั่วแต่หากเลือกออกความชั่วออกเสียรักษาได้ความดีอันไวได้ึงเรียกว่ากุศล อธิบายมาก็สมควรโดยเวลาอลิสชิตตังอะธิตังทุบังชิปเมวัสนิสตุสภพเปุเรนตุสังกปราจันโทภนาโสยะถามณีโสเทอะโสยะถาสัพติโยวัชันตุสัพโรโคอินัสตุมาเทศวัชนตลายโย สุขีที่ขายโโกภะวะอภิวาตนาสีทิตตานิจังุงท่าปจายโนจตาโลธรรมาวันฐิอายยวันโนสุทัง